สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เอาเลขเด่นบังเอิญนะคะ สรุปเลขเด่นบังเอิญงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์ 2569เอามานำเสนอท่านผู้ชมให้พิจารณาเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะคะ เลขเด่นบังเอิญงวดนี้ เด่นอะไรบ้างเรามาชมกันได้เลยจ้า เลขหน้าปกนะคะเด่น7กับ3เด่น7กับ3สำหรับเลขหน้าปกนะคะ แอดมาชอบตัวนี้นะคะ35นะคะ แอดมาชอบตัวนี้เลข35ไม่35ก็45นะคะ เลขเด่นงวดนี้เขาเด่น5นะคะ มา5แต่ว่าบังเอิญนั้นเขาจะเด่นอะไรบ้างเรามาชมกันเลยจ้า อันนี้คือหวยรายวันนะคะ เลข3พลัง เลข3พลังนั้นมา นี่ค่ะ มา2มา3มา9 2 3 9นะคะ2 3 9เลข3พลัง ส่วนเลขหน้าปกเจาะใจลุงหวังมา7มา8นะคะเต็ง7แอดว่า5จะเข้ามากกว่านะคะ5จะเข้ามากกว่า ถ้า5เข้าก็จะเป็น85เนาะ85 58นี่คือเลขเด่นบังเอิญหนังสือบังเอิญนะคะ เหนือเด่น1กับ6ใต้เด่น4กับ7อาจารย์โคราช6กับ5นะคะ เลขก็มาหลายตัวอยู่นะคะแต่ว่าหน้านี้ แอดคิดว่า เขาเด่น2นะคะเด่น2 2 5เก่งบางกอกนะคะมา2อันนี้ก็ดึง2มานะคะดึง2มา ถ้า2ไม้คิดว่า29นี่ค่ะอันนี้เด่น9นะคะ29 295หรือไม่เนาะเต็ง7นะคะเต็ง7 2ก็มาเหมือนเดิม อาจารย์นิวัฒน์ ภูหลวง ดึง6กับ9มาเต็ง9นะคะเต็ง9มาดูหน้านี้นะคะ ท่านจะชอบกับแอดหรือไม่งวดนี้มา9โดยเฉพาะเลข69นะคะ269 2นี่69มาแรงนะคะ อาจารย์พิชิต67นะคะ67 68เนาะ67 68บางสำนักก็69 269ท่านพิจารณาไปนะคะไปเรื่อยๆสองอาจารย์นี้มาตรงกันนะคะก็คือเลข69เนาะ อาจารย์สมศรี กับ อนจเนาะอนจ ส่วนมากเลขเขาจะติดเลข26นะคะนี่26นะคะ มีอันนี้มาแปลกเพื่อน อาจารย์ เสน่ห์ชาย เมืองสตูล เด่น5เด่น8เด่น5เด่น7แล้วลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ เลขงวดนี้5มาแรงนะคะ5มาแรง5มาแรงมาก ถ้า5มาแรงนี้จะเป็นเลข เดี๋ยวนะ จะเป็นเลข58หรือไม่เนาะถ้า5มาแรง จะเป็นเลข58หรือจะเป็นเลข54นะคะ5มาแรง ถ้าเป็น5885ก็ตรงกับฝันเป็นจริงเนาะ นี่ค่ะ อ๋อไม่5885นะคะ เดี๋ยวนะเลข5885อาจจะเอาให้ท่าน ชมก่อนนะคะ งวดวันที่1กุมภาพันธ์เนาะ เต็ง5นี่ค่ะรวยรับเฉพาะก็มา5นะคะ นี่5885อันนี้ก็58นะคะเนี่ย นี่ค่ะ มา8อยู่นะคะ8มา เลขงวดนี้58 5กับ8จะเข้าหรือไม่เนาะก็ลองไปพิจารณาดูนะคะ เลข5จะเข้าหรือไม่เนาะงวดนี้ บังเอิญนะคะ อาจารย์ชาลิตินี่ก็แม่นอยู่นะคะนี่มา58นะคะ58 59เนาะ อาจารย์ชาลิติ แต่ว่าเขาก็เด่น8จริงๆนะคะ มาดูหน้าของสองอาจารย์นี้นะคะ สองอาจารย์หนุ่ม อาจารย์หนุ่ม กับอาจารย์เพชรนะคะ เพชรศรีวิชัย อาจารย์หนุ่ม บางนาลา มา2เขาก็เลยมาเต็ง2หน้านี้เขาเด่น2นะคะเด่น2มาดู สรุปของอาจารย์หมอหนุ่มนี้ก็มักจะเข้าเนาะ กับอาจารย์ปู่มหาธาตุนี่ บนมา67ล่างมา26อาจารย์หนุ่มมา239แอดมาวงไว้ที่เลข29เนาะ ท่านจะชอบด้วยไหมนะคะเลข29ส่วนเลขหน้าปกนั้นเขาก็ ปกหลัง อาจารย์สำราญ เด่น 73 นะคะ อาจารย์นี้เด่น 26 แต่ว่าแอดมาชอบ 2 เหมือนกันนะคะเนี่ย 25 26 28 29 หรือไม่เนาะ ก็ลองเอาไปพิจารณาดู ส่วนเลขหน้าปกงวดที่แล้วของบังเอิญนะ เขาไม่เข้านะคะ งวดนี้มาแบบนี้ ก็ลองไปพิจารณาดูนะคะ ขอบพระคุณมากๆ นะคะ ที่ท่านกดไลค์กดติดตาม ที่ท่านรับฟังตั้งแต่ต้นจนจบ เลขเด่นงวดนี้ ของบังเอิญนั้น 2 7 แล้วก็ 3 จะเข้าหรือไม่เนาะ ก็ลองเอาไปพิจารณาดู ก็ขอบพระคุณมากๆ นะคะ ที่ท่านกดไลค์กดติดตาม ขอให้ท่านจงโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ